ทุกวันนี้นะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ การพัฒนาเครื่องไม้เครื่องมือหรือแม้กระทั่งวิทยาการการแพทย์หรืออะไรเงี้ยสิ่งที่สร้างความสุนทรียะ สิ่งนี้มันอยู่ในความเป็นศิลปะ ตั้งแต่เราตื่นนอนขึ้นมาเราก็ใช้ศิลปะอยู่ตลอดเวลา อาบน้ำเรายังต้องร้องเพลง หรือแม้กระทั่งเราออกมาใช้ชีวิตกับคนอื่นๆ ศิลปะการพูด ศิลปะการดำรงชีวิตแต่ละวันมันไม่ได้มีสูตรตายตัวที่ทำให้ชีวิตของเรามันมีชีวิตชีวา มันมีสีสัน ซึ่งมันแยกขาดจากกันไม่ได้ เริ่มต้นเลยเนี่ยละครมันอยู่กับพิธีกรรมที่เกี่ยวกับเรื่องของดูแลมนุษย์ ดูแลพืชพันธุ์ธัญญาหาร เป็นพิธีกรรมที่ประกอบขึ้นมาเพื่อบูชาเทพเจ้าไดโอนิซุส แต่พอมาปัจจุบันปุ๊บเนี่ยการที่ทำผ่านสื่อต่างๆเนี่ยเราก็จะเน้นเรื่องของจุดขายเป็นหลัก มันก็เลยทำให้ความเข้าใจของคำว่าละครมันเคลื่อนไปอยู่แค่ว่าเป็นเรื่องของความสนุกและบันเทิง ในกระบวนการของมันเองมันเป็นการพัฒนาผู้ที่มีอยู่ในทีมอยู่แล้วตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นคนเบื้องหน้าเบื้องหลัง ตั้งแต่เขียนบททีมงานที่เป็นผู้กำกับ หรือแม้กระทั่งนักแสดงรวมถึงทุกๆฝ่าย ฝ่ายแสง ฝ่ายฉาก ฝ่ายเสื้อผ้าคอสตูม ในการที่จะสร้างมันออกมาจากตัวอักษรให้กลายเป็นรูปธรรมบนเวทีได้ คือคำว่า Applied Theater นะครับหรือละครประยุกต์ คือการเอาศาสตร์ทางด้านละครมาบูรณาการ หรือเอามาใช้กับศาสตร์อื่น ๆ ที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อการพัฒนาคนที่อยู่ในกระบวนการ หรือแม้กระทั่งคนที่อยู่ในกระบวนการมีส่วนร่วมทั้งหมด ของเราเป็นนวัตกรรมเชิงการแสดงที่มันสามารถถูกพัฒนาจากสิ่งที่ไม่เคยมีอยู่ หรือว่ามีอยู่เดิมแล้วให้ดียิ่งขึ้น ไอเดียต่างๆ ที่ถูกหยิบมาใช้ในการสร้างตัวหุ่นละคร มันก็เป็นการเอาวัตถุดิบที่มีอยู่ในชุมชนมาค่อยๆค้นหาครับว่าจะเอามาใช้ทำอะไรได้บ้าง ขี้ควายเอามาทำอะไรได้บ้าง ไม้ไผ่เอามาทำอะไรได้บ้าง กระติบข้าวเหนียวสามารถเปลี่ยนรูปร่างจากแค่ภาชนะที่เอาไว้ใส่ข้าวเหนียวกลายมาเป็นหุ่นละครได้ยังไง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่เหล่านี้ในเชิงของการทำงานศิลปะก็เรียกว่านวัตกรรม ละครหุ่นเรื่องสินไซมันอยู่ภายใต้โครงการวิจัยสินไซเด็กเทวดามหาวิทยาลัยขอนแก่น ฝึกทักษะชีวิตและความเข้าใจตนผ่านกระบวนการสร้างสรรค์การแสดงหุ่นร่วมสมัย จุดมุ่งหมายของโครงการนี้เนี่ยก็คือการนำพานักศึกษา ซึ่งเป็นภาพแทนของเยาวชนรุ่นใหม่ที่อยู่ในเมืองนะครับ กลับไปยังพื้นที่ชนบทกลับไปเรียนรู้วิถีชีวิตกับคุณตาคุณยายแบบดั้งเดิม วิจัยนี้ก็คือพยายามหาคำตอบว่าเด็กรุ่นใหม่จะกลับไปเรียนรู้วิถีชีวิตดั้งเดิมแบบอีสานนะครับเราจะสามารถหยิบจับข้อดีสิ่งดีงามที่อยู่ในชุมชนเนี่ยมาใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองในความเป็นคนรุ่นใหม่นี้ยังไง เครื่องมือที่มาช่วยในการทำงานครั้งนี้ก็คือศิลปะพื้นบ้านอีสาน ก็มีโอกาสได้ไปทำความรู้จักกับศิลปินในชุมชนคือครูเซียงปรีชาการุณเนี่ยที่คณะหมอลำหุ่นเด็กเทวดาที่มหาสารคาม นักวิชาการละครไปทำงานร่วมกับศิลปินพื้นบ้าน ทีนี้มันไม่ได้บอกว่าของใครดีกว่าของใคร แต่เรากำลังสร้างงานบางอย่างขึ้นมา เพื่อให้เห็นว่าทั้งสองอย่างสามารถไปด้วยกันได้แล้วเกิดสิ่งใหม่ขึ้น การแสดงหุ่นสินไซรู้ใจตนเนี่ยก็เป็นนวัตกรรมที่เกิดขึ้นผ่านกระบวนการทำงานร่วมกันระหว่างนักศึกษา การละครม.Khon Kaen กับชาวบ้านกับน้องๆที่อยู่ในชุมชน แล้วก็อีกภาคหนึ่งก็คืออาจารย์กับศิลปินที่อยู่ในชุมชนทำงานร่วมกัน โดยเรื่องเดิมเนี่ยก็จะเป็นตัวละคร3ตัวหลัก สินไซสังทองสีโหได้รับภารกิจออกไปติดตามอาสุมนทาที่เมืองยักษ์เพราะว่ายักษ์กุมพันธ์ลักพาตัวไป ความสนุกอยู่ตรงที่ว่า3ตัวละครหลักได้ออกเดินทางไปผจญภัยฝ่าด่านแต่ละด่านไม่ว่าจะเป็นด่านงูซวงด่านยักษ์ต่างๆจนกระทั่งข้ามแม่น้ำแล้วไปถึงเมืองของกุมพันธ์ก็เกิดการสู้รบกันแล้วก็ท้ายที่สุดกุมพันธ์ก็พลาดพลั้งต่อการสู้รบแล้วก็ตายไปตัวสุมนทาก็ได้เดินทางกลับมาที่เมืองมนุษย์ ตามภารกิจก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์ลง ตัวสินไซรู้ใจตัวนี้เป็นการขยับใหม่อีกทีหนึ่งคือนักศึกษาเนี่ยครับได้เรียนรู้และค้นพบอะไรในตัวเองบ้างได้รู้ใจตนยังไงได้รู้จักตัวเองยังไงผ่านการทำงานชิ้นนั้นก็ได้ตัวเรื่องของสินไซขึ้นใหม่โดยการหยิบจับเอาเหตุการณ์หรือตอนที่น้องๆในโครงการเนี่ยประสบพบเจอเช่นตอนที่รู้สึกเหนื่อยมากตอนที่ทะเลาะกันตอนที่รู้สึกว่าฉันมาทำอะไรในโครงการนี้อาจารย์พามาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าบางทีน้องลืมไปแล้วว่า 4-5 เดือนที่ทำอยู่เนี่ยตัวเองมาทำอะไรเพราะนั้นสินไซรู้ใจตนเป็นการกลับมาทบทวนว่าตัวเองกำลัง ทำอะไรอยู่แล้วหัวใจที่ตัวเองค้นพบคืออะไรเพราะฉะนั้นโครงเรื่องก็ถูกสร้างใหม่แต่ยังใช้เรื่องสินไซเหมือนเดิมนะครับเพียงแค่เราจัดวางเหตุการณ์ใหม่เลือกเอาเฉพาะ ตอนที่สัมพันธ์กับตัวน้องๆแล้วก็สร้างเรื่องใหม่เพราะฉะนั้นโครงเรื่องสินไซรู้ใจตนมันเลยไม่เป็นตามแบบฉบับแล้วเราก็ได้นำเสนอสุนทรียะในแบบอีสานที่มันถูกสร้างใหม่ เสียงพิณเสียงกลองเสียงโปงลางเราก็เรียบเรียงขึ้นมาใหม่ผ่านวิธีการใหม่ๆที่หลุดพ้นกรอบการทำงานเดิมๆเพราะฉะนั้นงานชิ้นนี้ก็เป็นต้นแบบของการทำงานอื่นๆถัดมาว่าเราได้ขยับเอาแนวคิดจากงานวิจัยนี้มาสร้างเป็นงานใหม่เช่นคณะหุ่นนวัตศิลป์มอดินแดงของศูนย์วัฒนธรรมม.Khon Kaen นี้ผมก็ไปขับเคลื่อนให้เกิดขึ้นโดยใช้หลักคิดหรือว่าผลลัพธ์จากการวิจัยนี้แหละมาสร้างอีกชิ้นหนึ่งเพื่อให้เห็นว่ามันต่อยอดได้และเดินทางต่อได้นะ ถ้าณวันนี้ต้องทำงานอีกหลากหลายแบบ ละครอีกหลากหลายรูปแบบหรือข้ามสื่อข้ามศาสตร์ไปเลยก็ดีแต่ตัวตนของเราคืออีสานมันก็คงหนีไม่พ้นว่างานที่ปรากฏออกมามันจะบอกตัวตนของความเป็นเราว่ามันยังมีความเป็นอีสานเจืออยู่ในงานซึ่งตรงนี้สำคัญมากว่ามันจะทำให้เราไม่หลงทางในแง่ของกระแสวัฒนธรรมที่มันถาโถมเข้ามาในบ้านเรามันก็จะมีจุดยืนชัดเจนมากขึ้นว่าเราเป็นใครไม่ว่าจะอยู่ในภูมิภาคไหนของประเทศหรือของโลกนี้อย่างน้อยมันกลับไปสู่วิถีหรือตัวตนที่ตัวเองเคยเป็นอยู่อันนี้น่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยตอบโจทย์ได้ว่ามันสำคัญอย่างไรต่อความเป็นตัวตนของเรา